หาลูกเสือเชื้อไทยใจเคารพขอน้อมนบบาทบงพระสรงศรีพระังบาทมงกุฎกล่าวจอมเมาเลีทรงปราณีก่อเกือลูกเสือมา ทรงอุตสาอบรมบ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสตรสนาทรงสั่งสอนสรรพกิจวิทยาเป็นอาภาพของพุทธวุฒิเครยีย ดังดวงจันทร์ราทิตประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบสมสมัยพระคุณนี้จะสถิตสนิทในดวงหาไทยถวยราไม่คลาดเออ